กับปุ้ยอีกแล้วนะคะในช่องของปุ้ยปุ้ยสมาย วันนี้อยู่ที่ร้านสักนะคะ Today I gonna have tattoo color on my arm นะคะ Right now is a special live. Thank you so much everyone. Thank you for coming and watching นะคะ Hello everyone. เดี๋ยวรอก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวรอให้พี่ๆเข้ามาก่อนละกันนะ เราจะโชว์ แอบมาขึ้นแป๊บนึงนะประมาณสัก20 นาทีก็พอนะคะ แบตน่าจะ ไม่ถึงอะ แบตเหลือ20%เดี๋ยวรอสักแป๊บก็แล้วกันนะรอพี่ๆเข้ามา ช่วงนี้ไลฟ์กันหลายช่องนะ แล้วก็แอบมาแวบๆแป๊บนึงนะแบตจะหมดแล้วทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวกว่าจะกลับไปนะก็ จะประมาณบ่ายสอง ประมาณนี้นะคะ ก็จะไปไลฟ์ช่องของครูมด Channel ต่อ ก็เลยแอบมาสักนิดนึงก็แล้วกัน ตอนนี้1 นาทีแล้วนะคะเรายังไม่ได้แชร์ แอบมาแวบๆแป๊บนึงนะคะทุกคนค่ะ อ้าว มาแล้วหนึ่งดวงตา สวัสดีค่ะ ผู้ใดเนี่ย1 นาทีกับอีกหนึ่งดวงตา <laughs> กดไปไซเบิร์ด ตอนนี้ 12:30 น.สวัสดีทักทายพี่ๆทุกท่านด้วยนะคะ ชื่อเมย์ <laughs> สวัสดีทักทายจ้า อย่าเพิ่งขำพี่ปุ้ยสิ มาแล้วมาแล้ว ขอบคุณหนึ่งไลค์ด้วยนะคะ สวัสดีทักทายพี่ๆทุกท่านด้วยนะ วันนี้ปุ้ยมา special นะคะสักประมาณ 20 นาทีก็พอนะ เพราะว่า แบตมันจะหมดแล้วทุกคนนะ ถ้าไม่มาตอนนี้ก็คือแบบ น่าจะได้กลับไป ช้าหน่อยพี่ออฟ <laughs> ทำไมส่งสติกเกอร์ร้องไห้มาล่ะ <laughs> ยังไม่ตุยยังไม่ตุยยังอยู่ พี่ทำอะไรอยู่คะ สักลายนะทุกคน <laughs> อยู่ร้านสักนะคะอุ้ยสภาพมาก